ผมหนพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ดูเดือนประจำเดือนตุลาคม 2568 12 ราศีเป็นเช่นไร คลิปนี้เป็นคลิปการทายดวงแบบมหาภาคไม่ใช่การทายดวงแบบบุคคล ท่านใดอยากดูดวงแบบเป๊ะๆปังๆ สามารถนัดคิวในส่วนของบ้านฟ้าพันพยากรณ์ถ้าเรามีแอดมินคอยรอตอบท่าน 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว และคลิปนี้เป็นการวิพากษ์ดาวเป็นการวิเคราะห์ดาวแบบละเอียดยิบๆเหมาะสำหรับท่านที่ศึกษาโหราศาสตร์หรือท่านที่มีความสนใจในเรื่องของวิชาการพยากรณ์โดยใช้ดวงดาวดูเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจก็สามารถดูได้ด้วยพี่น้องลัคนาราศีพิจิก มาตามคำ request เลยอันเนี้ย ดูหลายโอ้เจอหลายอันเลยเว้ยหลายโพสต์นะจัดให้ตามความ request เลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมเองก็เลี่ยงไม่ทายพิจิกด้วยแหละกูเลี่ยงอย่างมีนัยยะสำคัญนะไม่ใช่เพราะไม่มีเวลาอย่างเดียวส่วนเหตุผลเนี่ยผมจะพูดในช่วงกลางคลิปนะครับแต่เอาเป็นว่าพูดมากเสียเวลาไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงนะครับเข้าตามคอนเซปต์ของเราเลยคือเนื้อล้วนไม่มีน้ำเอาเรื่องการเงินหน่อยมึง <laughs> พฤหัสดาวการเงินท่านที่ผ่านมาเป็นมรณะมรณะไม่พอเสือกได้มาตรฐานเป็นปลาอีกปลาคือพร่องบกพร่องหรือว่าซวยซ้ำซวยซ้อนซวยเหลือเกินการงานยับการเงินก็แย่นะเสียในทุกมิติเอาแล้วครับสบายใจได้แล้วไอ้เหี้ยเพราะว่าหลังจากวันที่2ตุลา 1:50 เป็นต้นไปพฤหัสดาวการเงินท่านยกออกจากมรณะเข้าสู่พระได้มาตรฐานเป็นมหาอุดสูงส่งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีเอ้าเหวอแล้วอยู่ไอ้หาตบมือ ตบมือรัวๆ โอ้โห เรียกว่าจับเป็นปราบเป็นอุดนะปราบและกลายเป็นอุดนี่คือต่ำต้อยเป็นสูงส่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังส้นตีนเลยนะดีอย่างมากนะก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีแดกเลยนี่บางคนนี่หนักเลยนะครับแทบจะคุยข้าวหมาแดกกันเลยนะไม่เป็นไรละ2ตุลาเนี่ยเปรี้ยงการงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบางท่านนี่มีลุ้นเงินก้อนใหญ่แล้วไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะกูบอกเลยว่าใหญ่เหี้ยๆเอาละพอมีเงินแล้วคราวนี้มึงเริ่มคันแล้วดิ <laughs> คันตีนอย่าลงทุนอย่าเอาเงินไปปลูกไงหวังให้มันงอกใช่ไหมกูบอกเลยว่าอย่าพึ่งนะใจเย็นๆนะเพราะว่าช่วงที่พฤหัสย้ายเงินดีการเงินดีจริงแหละแต่พระอังคารดาวประจำตัวของท่านยังอยู่ในภพวินาศบำพันวินาศจะพอทำเนานะพอทำอะไรแบบแอบๆได้ธุรกิจประเภทแอบๆทำได้งานเกี่ยวกับพวกโลงศพหมอพยาบาลขายประกันขายพวงหรีดพวกเนี้ยปอเต็กตึงพวกเนี้ยมันทำได้แต่ถ้าอาชีพทั่วไปมันไม่ได้นะครับประเด็นคือมันไม่ใช่แค่นั้นพระอังคารเองมาตรฐานเป็นประอีกนะคือบกพร่องเข้าไปอีกนะเก็ตไหมเงินเยอะแต่มึงทำไม่ได้นะหรือทำได้แต่มันได้น้อยเงี้ยผมแนะนำว่าถ้าจะลงทุนทั้งทีนะยิ่งมาแบบแนวมหาอุดนะหูเงินมันใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ๆระดับพลิกชีวิตอะไรของพวกมึงเนี่ยนะนี่เลยครับ26ตุลา 8:39 พระอังคารออกจากวินาศทับลัคนากลับบ้านได้มาตรฐานเป็นเกษตรเข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วตบมืออีกสักรอบนะ เออดีจริงๆนะเป็นไงนะนานๆไทยทีพิจิกสัใจไม่ไรเฮียมาฟังทั้งทีนะไม่ใช่มาฟังตาลอยๆเว้ยบางคนเนี่ยฟังปั๊บเนี่ยแม่พ่นพลังลบใส่กูรัวๆหรือบางทีเราพ่นพลังลบใส่ตัวเองด้วยดีกี่โมงเมื่อไหร่ดีไร้สาระไม่ดีสักทีกูจะไม่ยอมให้พวกมึงแช่งตัวเองไปมากกว่านี้อีกแล้วเพราะมันยิ่งแช่งแล้วยิ่งเฮี้ยยิ่งไปกันใหญ่นี่คือเหตุผลที่ผ่านมาผมไม่ถ่ายคลิปพิจิกเลยไงครับนะเพราะว่ากูไม่อยากให้มึงแช่งตัวเองเพราะถ่ายก็ต้องถ่ายร้าย
แล้วกูไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องด้วยนะทำคลิปหวังตังค์จาก YouTube TikTok แต่ว่ากูไม่เคยได้อยู่แล้ว ถ่ายเอามันเลยงานเนี้ย
แล้วกูกั้นใจรอมันดีแน่ๆแล้วหยิบมาพูดทีเดียวมันชื่นใจเลยดีกว่านะใครที่อยากได้ก็ขอให้ได้ตามวาสนาใครที่ไม่อยากได้ก็สามารถพ่นพลังลบมาได้เลยครับผมไม่มีปัญหาครับ <laughs> ก็ขอให้สมประสงค์กันทั้งสองฝั่งนะครับบ่นกันมาเยอะแล้วครับกลับมาที่พระอังคารต่อพระอังคารดาวประจำตัวกลับบ้านก็แน่นอนว่าตัวท่านจะมีกระจิตกระใจในการต่อสู้เข้มแข็งมีสติมากกว่าก่อนนะแต่ก่อนปวดเปียกหมดอารมณ์หมดอะไรตายอยากเนี่ยพร้อมจะเป็นซึมเศร้าตลอดเวลาตอนนี้ดูดจะบ้ามาหูคึกมากแทบจะปีนเสาตาลอยตาเหลือกผนวกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินกระตุ้นการเงินท่านเรียกว่าท่านนี่ครบเลยนะฮะเพียบพร้อมทั้งการเงินการงานมาแบบพอดีพอดีพูดง่ายๆคือตอนนี้มึงพร้อมสู้พร้อมลุยเต็มที่พระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานก็ยังอยู่ในภพลาภะลาผลให้คุณสูงถึงวันที่17ตุลาเรียกว่าดาวเดินหน้าให้คุณทุกดวงเลยในเดือนนี้แต่ว่ามีความสำคัญในเรื่องของการลำดับการเงินนะครับเนี่ยนี้ต้องบอกให้ฟังก่อนหลังจากนี้ไปมันจะดูงงๆนิดหนึ่งนะครับมันจะละเอียดมากฉะนั้นพี่น้องพิจิกครับถ้าอยากรวยอยากมีตังค์ไม่ใช่มูมูนะอันนี้พูดถึงหลักดาวนะพวกมึงต้องตั้งใจฟังที่กูจะพยายามอธิบายให้ดีๆแล้วผมจะพยายามพูดช้าๆให้มันละเอียดละเอียดนึกตามผมนะครับ2ตุลาการเงินดีถูกไหมพฤหัสย้ายแต่มันยังไม่ดีมากเพราะพระอังคารดาวประจำตัวมึงยังอยู่วินาศแต่นั่นยังไม่เท่าไหร่ตัวแปรสำคัญคือพระศุกร์พระศุกร์มึงยังโดนพระเสาร์กับคู่ศัตรูเล็งหมับก็ให้แถมไม่ได้เล็งตัวคนเดียวนะมีเพื่อนซี้อย่างพระราหูเล็งร่วมเขาเรียกว่างานนี้แม่นโดนการกระบาลเปี้ยงมึงไม่ต้องเล็งซ้ำเลยเหี้ยโดนการกระบาลกว่าจะดีจริงๆต้องรอดาวดวงสุดท้ายออกครับคือพระศุกร์จะต้องออกจากการโดนคู่มิตรชั่วเล็งเนี่ยคือวันที่1ตุลา 7:43 เป็นต้นไปนั่นน่ะพระศุกร์ย้ายเข้าภพลาภะเป็นลาภเป็นผลเลยอารมณ์ความรู้สึกมึงจะเริ่มดีขึ้นมากด้วยอันดาวศุกร์คือดาวเชิงอารมณ์นะครับอันนี้ผมพูดถึงว่าเรื่องอารมณ์เชิงลบจากคนรอบข้างก็จบลงด้วยนะครับไม่ว่าจะการมีปัญหากับแฟนพระศุกร์ดาวปัตตานีกับแฟนแฟนกวนส้นตีนลูกค้ากวนตีนคู่สัญญาหรือคู่ค้าเราตลดตอแหลไว้ใจไม่ได้การถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายบาบาพวกนี้จบสิ้นลงแล้วโว้ยตบมือรอบที่3ต้องเข้าแล้ว โอ้โหนี่เป็นคลิปแรกเลยนะที่กูมีซาวตบมือ3ครั้งเนี่ย <laughs> ในคลิปเดียวเนี่ยโอ้โหดีจริงๆนะเอาละเข้าเรื่องครับมาดูข้อควรระวังครับแน่นอนกูทายยังไงกูต้องมีเตือนอยู่แล้ว 18 ตุลาตี 50 พระอาทิตย์ดาวกงานเดินยกเข้าภพวินาศเคสนี้มองได้2มุมนะถ้าเป็นกรณีที่ดวงกำเนิดท่านมีดาวสอดรับดีก็จะเป็นอารมณ์อยากความก้าวหน้าคือกูอยากเปลี่ยนงานแล้วว่ะงานที่กูทำเนี่ยมันไม่เห็นอนาคตเลยเว้ยเริ่มมองหางานทั้งงานหลักและงานเสริมแต่จะทำได้จริงๆเนี่ยต้องรอพระพุธย้ายนะเดี๋ยวผมจะพูดต่อจากนี้นี่แหละแต่เคสที่ดาวสอดรับไม่ดีหรือดวงกำเนิดถ้าไม่ดีนะครับก็จะมีความกังวลใจว่ากูตกงานหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงงานกระทันหันโดยที่เราไม่ยินยอมพร้อมใจแบบเนี้ยส่วนจะเป็นแบบไหนและแก้ไขยังไงตรงนี้พูดในคลิปนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะไปสัมพันธ์เรื่องดวงกำเนิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแนะนำให้ท่านไปปรึกษาโหรส่วนตัวของท่านแต่ถ้าไม่มีก็สามารถเข้ามาแชทในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้า 1000 พยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอต่อท่าน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วช่วงเวลาที่เหมาะกับการติดต่อสื่อสารหรือการสมัครงานใหม่เดือนนี้ต้องอาศัยดาวพุธที่บอกเมื่อกี้ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภผลหรือดาวการสื่อสารเจรจาเป็นหลักๆเลยซึ่งพระพุธจะย้ายวันที่ 23 ตุลา 5 ทุ่ม 37 พุธจะยกเข้าทับลัคนาจากนั้นรออีกแค่ 3 วันครับเพราะอะไร 26 ตุลาพระอังคารยกมาทับร่วมเนี่ยแจ๋วเลยยังมีช่วงเรื่องการสื่อสารพระอังคารก็มีกำลังการติดต่อสื่อสารการย้ายงานทำได้อยากไปตรงไหนสามารถพูดได้การเจรจาการเปลี่ยนผลประโยชน์ก็โอเคด้วยแต่หากให้ผมชี้ช่วงเวลาดีๆในการติดต่อหรือการเปลี่ยนงานหรือการเจรจาด้วยการงานเอาแบบแจ๋วแหววมันจะมานั่งลุ้นนั่งเก่งนะท่านต้องอาศัยช่วงที่พุธยังไม่ย้ายออกซึ่งพุธทับลัคนาแมตช์นี้เนี่ยเจ้าตัวมันเดินเสิร์ชนะครับคือเขามาเร็วไปเร็วนะครับมาเร็วไปเร็วที่ว่านี่คือเนี่ยแป๊บเดียวครับพอ31ตุลา 1 ทุ่ม 32พระพุธจะถอยกลับเข้าวินาศอีกรอบหนึ่งฉะนั้นช่วงเวลาทองคำในการเปลี่ยนงานหรือการเจรจาเรื่องงานของท่านเดือนนี้ดีที่สุดทองคำเลยนะคือ26ตุลา 8:39 ไม่เกิน31ตุลา 1 ทุ่ม 32สิริเวลาทั้งหมด6วันทองคำที่ท่านห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะจ๊ะชอบอกชอบใจอย่าลืมกดติดตามทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านรำสนใจอยากดูส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของแอปเพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับ 1000 พยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอต่อท่าน24ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ